อีกหนึ่งเซเลบริตี้คนสวยนะคะ มองมาแต่ไกลเลยว่าวันนี้ชุดแบบน่ารักตรงตามคอนเซปต์เขามากเลย ถามก่อนเลยว่าชอบอะไรประทับใจอะไรในแบรนด์ Chloé คะ
จริงๆชอบเครื่องประดับอยู่แล้วอะค่ะเป็นพิเศษเนาะแล้วก็มีพวกเสื้อ blazer อะค่ะ
ค่ะ
ที่ใส่ที่ใช้ประจำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าพูดถึงผู้หญิง Chloé และเก๋ให้พี่นึกถึงแบบว่าเป็นบุคคลบุคคลหนึ่งจะเป็นดารานักแสดงหรือเป็นนักการเมืองหรือใครก็ได้เนี่ยพี่นึกถึงผู้หญิงสไตล์ Chloé นี่เป็นผู้หญิงแบบไหน
Chloé นี่น่าจะเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างคล่องตัวมากกว่าคล่องตัวแล้วก็ทะมัดทะแมงเป็นคนที่แบบไม่ยึดติดอะไรอะค่ะแต่ก็สวยเท่
สวยเท่
ใช่เป็น feel นั้นเป็นคุณเก๋เลย
รักอ่ะไม่มีอะไรติดตัวจะถอดให้ได้ <laughs> จะถอดให้เลย ฝากอะไรถึงสาวๆบ้างดีกว่าที่แบบว่าบางทีบางคนไม่มั่นใจในการแต่งตัว
จริงๆเป็นตัวของตัวเองอะค่ะดีที่สุดเนาะแล้วก็แต่งอะไรก็ได้ค่ะที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรามั่นใจเพราะถ้าเกิดเรามั่นใจมีแบบมีความมั่นใจแล้วเนี่ยเวลาแต่งตัวเดินออกมามันจะ present ตัวเองแล้วมัน
อ่า
จะสวยเอง
เก๋เชื่อเลยจริงๆว่าอย่างคุณพี่เนี่ยออร่ามาเลยอ่ะมีแววตามีความสุขมากๆ ขอให้สนุกงานปาร์ตี้นะคะ ขอบคุณค่ะ น่ารักกันนะสิ โตลาบูชิก สวัสดีค่ะ ลาบูชิกเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่จะบอกว่าเซเลบประเทศไทยเนี่ยใส่มากที่สุดแบรนด์หนึ่งก็ว่าได้
จริงหรือเปล่าขอบคุณมากเลยครับพี่เก๋มากฮะ
โตนี่เป็นดีไซเนอร์แน่นอน เราดูทำเสื้อผ้ามาก็เยอะไหนหนึ่งบอกความโดดเด่นของแบบแบรนด์ Chloé ซิว่าทำไมเขาถึงอยู่มาในประเทศแบบในทั่วโลกอ่ะมาได้นานขนาดนี้มันโดดเด่นอย่างไร
ความโดดเด่นของ Chloé เนี่ยคือพูดถึงในรูปทรง silhouette ของ Chloé แต่ละคอลเลคชันออกมาเนี่ยเขามีความคลาสสิกในตัว ซึ่งมันสามารถที่จะหยิบชิ้นแต่ละชิ้นเนี่ยเอามาใส่ได้แบบ forever all the time ไม่ว่าจะเป็นคอลเลคชันเมื่อ 2 ปีก่อนก็ตาม หรือว่าคอลเลคชันที่ผ่านมาก็ตามก็ยังสามารถมาใส่ในปัจจุบันได้อีกด้วยเทคนิคกันรวมถึงเทคนิคต่างๆ ในการ create ในเรื่องของการทำเสื้อไม่ว่าจะเป็นการแบบ detail เรื่องของการปัก handmade ต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบว่ามันมีความเลอค่าที่อยู่ในเสื้อของทุกๆในการดีไซน์ของตัวนั้นอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ย Chloé ก็ถึงเป็นแบรนด์หนึ่งที่มีความคลาสสิกและเป็นเขาเรียกว่า forever ตลอดเวลาของหญิงสาวที่คนที่ชอบเสพในเรื่องของแฟชั่นตลอดเวลานะฮะ
ขอบคุณมากค่ะต่อ และนี่นะคะ grand opening เรียบร้อยแล้วนะกับ Chloé ช็อปแรกนะคะ ที่ประเทศไทยอีกครั้งกับการกลับมากับแบรนด์ Chloé ในเมืองไทยนั่นเองกับ The Emporium แห่งนี้ค่ะ และทั้งหมดนี้แหละค่ะต้องบอกเป็นบรรยากาศของว่าแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานเปิดช็อปนะคะกับการกลับมาอีกครั้งกับ Chloé ในประเทศไทยของเรานะบอกแล้วนะคะว่าแขกเนี่ยสวย feminine ไม่พอนะคลาสสิกตลอดกาลไปดูกันดีกว่าว่าแต่ละคนเนี่ยเขาชื่นชอบอะไรในแบรนด์ Chloé กันบ้างถึงประทับใจเลยว่าเป็นการรวมตัวกันแบบเยอะขนาดนี้โดยที่ไม่ได้นัดหมายตามกันมาเลยค่ะ อีกหนึ่งสาวสวยจินนี่สวัสดีค่ะ พี่เก๋มองมาตั้งแต่ไกลเลยอะสวย see-through อะ
อ๋อ นิดนึงค่ะเซ็กซี่นิดนึง
พูดถึงแบรนด์ Chloé บ้างดีกว่าการกลับมาในประเทศไทยของเราเนี่ยเราชอบอะไรในแบรนด์
ค่ะ
Chloé บ้าง
เจนนี่ชอบตั้งแต่น้ำหอมยันเสื้อผ้าเลยค่ะเพราะปกติใช้น้ำหอมอยู่แล้วหอมมากๆใช่
ดมหน่อยสิใช่ป่ะวันนี้ฉีดมายัง
<laughs> ยังค่ะยังยังยัง
คือชอบแต่น้ำหอมเสื้อผ้าแล้วอะไรที่เราทำให้เราชอบแล้วชอบประทับใจในแบรนด์นี้ล่ะคะ
อ่า เหมือนเป็นสไตล์ที่ผู้หญิงชอบอ่ะเขาดีไซน์มาแต่ละชุดนี่คือแบบสวยมากๆแล้วก็เป็น unique มากๆของ Chloé ใช่ค่ะ
คือหมอว่าผู้หญิงสาวทุกคนนั่นเอง
ใช่ค่ะ
เอาวันนี้การกลับมางั้นเดี๋ยวเชิญช้อปปิ้งเต็มที่นะคะคุณน้อง
ได้เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ แค่ดูแบบว่าแฟชั่นจากแบบว่าเหล่าคนดังที่มาร่วมงานนี้ก็เจริญหูเจริญตามากแล้วนะคะพิธีกรของงานแล้วเป็นคุณซินดี้นั่นเองนะคะติดถ่ายภาพก่อนสาวเท่กับเราไปแล้วไปดูในช็อปกันดีกว่าค่ะว่าในช็อปเขามีอะไรกันบ้าง และนี่แหละค่ะการเปิดช็อป Chloé เป็นทางการก็เริ่มขึ้นแล้วมาชมสินค้าภายในร้านดีกว่านะคะว่าเขามีอะไรน่าสนใจกันบ้างแต่เก๋มั่นใจเลยค่ะว่าอย่าพูดว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้างดีกว่ามีอะไรที่เก๋ไม่สนใจบ้างไม่มี แขกทุกคนที่มาร่วมงานนะคะก็จะมีกุญแจนะคะเดี๋ยวเขาก็จะไปไขของกลับบ้านกันนะว่าของที่ระลึกเนี่ยเขาจะมีอะไรเขาจะมีตู้กุญแจอยู่ด้านในนะคะ สีหวานๆแบบนี้อ๋อกุญแจ ได้ลูกกวาดเหรอคะ
ใช่ค่ะ ได้ลูกกว่าอ๋อเพื่อนได้ค่ะ
อ๋อแคนดี้
สวีท
ไปกลับไปหวานๆที่บ้านก่อนนะ รุ่นนี้น่ารักมากๆคุณผู้ชมค่ะดูสิ เข้ากับชุด เข้ากับชุดเลย น่ารักมากๆเห็นไหมคะนี่ก็จะมีแบบกระเป๋าเสื้อผ้าเครื่องหนังผู้หญิงเรานะมีไม่กี่อย่างหรอกค่ะในโลกนี้ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าเสื้อผ้ารองเท้านะคะมาดูกันดีกว่าว่านี่คอลเลกชันของเขาเนี่ยวันนี้เนี่ยมีอะไรกันบ้าง รุ่นไหนที่ตอนนี้นิยมมากที่สุดคะในบรรดาเครื่องหนังของ Chloé
จะเป็นเรื่องดรูค่ะ
ชื่อบลู
ดรูค่ะ
ดูนะคะ
ค่ะกับรุ่นพาราตีอะค่ะพาราตี
อะไรคืออันไหนเอ่ยอ๋ออันนั้น
ใบสีแดงใช่ค่ะ
ใบคลาสสิกใบนั้นพี่เก๋มีเลย
ใช่ ค่ะ
สีน้ำตาลนี่เขาเรียกรุ่นอะไรนะ
พาราตีอะค่ะ
พาราตีนะคะต้องบอกว่ารุ่นนี้รุ่นคลาสสิกตลอดกาล
ใช่ค่ะเป็นรุ่นคลาสสิกตลอดกาลเลยค่ะรุ่น
มาแนะนำรุ่นดูนพิเศษให้กี่หน่อยได้ไหมคะว่าความพิเศษของรุ่นดูนนี้มันแตกต่างจากกระเป๋าที่ผ่านมาอย่างไรบ้าง มันมี2ไซส์เหรอคะมีมินิและนี่คือรุ่นอันนี้คือไซส์อะไร
อันนี้รุ่นไซส์ small ค่ะใช่ค่ะอันนี้จะเป็น medium ค่ะ
small medium เห็นไหม
สามารถสะพายออกงานได้
อ๋อคือพูดง่ายๆเป็นเหมือน evening bag ได้ใบเล็ก
ใช่ค่ะใช่
ขอบคุณมากคนขายน่ารักใจดี น้องสาวดิฉันเองคุณไม่เชื่อพลอยปณิตาสวัสดีค่ะ พลอยจะถ้าพูดถึงผู้หญิงที่เป็น feminine เนี่ยพลอยนึกถึงผู้หญิง look แบบไหนนึกถึงเป็นใครได้ไหมตัวบุคคลก็ได้
อาจจะไม่ได้เป็นตัวบุคคลแต่ว่าถ้าเป็นผู้หญิงหวานนะคะก็คงจะเป็นแบบประมาณว่าสีขาวเบจเป็นคนอ่อนหวานมั่นใจ แต่ว่าต้องจากภายในด้วยนะ ไม่ใช่แต่แค่ภายนอก
เข้ามาในร้านวันนี้กับงานอีเวนต์ของ Chloé ชอบอะไรมากที่สุด
ที่จริงชอบทั้งเสื้อผ้าแล้วก็ลุคของสำหรับซีซั่นนี้นะคะ
ค่ะ
ใช่เพราะดูเป็นก็เหมือนสไตล์ Chloé คือชอบอยู่แล้ว
คือ feminine และคลาสสิกตลอดกาล
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ วันนี้ก็เลยร่วมขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ กับช็อป Chloé ที่เอ็มโพเรียมค่ะ
ซื้อเสื้อผ้ามาซื้อ Chloé ซื้อแว่นตาไปซื้อ Empire Group นะคะ IG Empire Group ค่ะขอบคุณค่ะบอย feminine มาแล้วดูสิ พูดถึง aggressive และ masculine และเรื่องหมาแมวเหลือบไปเห็นถืออะไรอ่ะนี่คือไขกุญแจมาเหรอ
ตอนแรกขายได้ ตอนแรกเข้าไปแล้วคนเยอะมากตรงกล่องแรกเราก็เลยแบบเอ้ยเราเดินไปอันสุดท้ายดีไหมเพราะอันสุดท้ายปุ๊บได้น้ำหอม คนอื่นได้ทอฟฟี่อ่ะดีใจมากเลย
ใช่
เวอร์มากมีคนกระซิบบอก ไม่ใช่ มีคนกระซิบบอก
ชัญญา เดี๋ยวนะเขาให้น้ำหอมนะยังไม่ได้ให้บ้านเราเลยอ่ะดูมีความสุขมากอ่ะดูดิแต่พี่เข้าใจนะเวลาเราเป็นพวก
อะ
lucky อย่างพวก lucky draw มันจะมีความสุขอ่ะใช่เพราะรางวัลที่ใหญ่ที่สุดในวันนี้คือน้ำหอม
ค่ะ
Chloé นั่นเองแล้วก็เป็นทอฟฟี่น้องก็ได้ด้วยเลยใช่ไหมได้พาคุณเพื่อนเห็นไหมเขามีคนบอกเขามาเขาบอกเราอีกทีนึง
ค่ะ ไม่จริงหนูเป็นคนเดินไปก่อน
เพื่อนรักจริงๆเลยสองคนนี้ขอบคุณทั้งสองคนนะคะขอบคุณค่ะ มีความสุขมากน้ำหอมขวดเดียววันหลังซื้อให้ใหม่อีกนะ และแน่นอนนะคะต้องบอกว่าการจัดงานขนาดนี้เนี่ยก็ต้องมีเบื้องหลังเบื้องหน้าหรือแม้กระทั่งแบบว่าคนที่แบบรู้ลึกรู้จริงและแน่นอนค่ะวันนี้เก๋นั่งอยู่กับอีกหนึ่งคนแล้วแต่ว่าเป็น PR ของการจัดงานเรียกว่าการกลับมาแล้วก็ grand opening อีกครั้งกับแบรนด์ Chloé ในประเทศไทยนั่นเองค่ะ สวัสดีครับคือดูแลทุกอย่างเลยภาพลักษณ์หน่วยงานทุกอย่างแม้กระทั่งแบบว่าการจัดงานทุกอย่างในงานวันนี้
สวัสดีครับ ใช่ ก็คือจะเป็นดูแลในส่วนของการเชิญแขกแล้วก็ดูแลสื่อครับผม
ครับผม ครับ ถามถึงลักษณะความโดดเด่นของแบรนด์ Chloé หน่อยสิคะว่าความเป็น Chloé เนี่ยลักษณะโดดเด่นของแบรนด์เขาเนี่ยทำไมถึงแบบคลาสสิกอยู่ในใจแบบว่าเรียกว่า fashionista ทั่วโลกมาได้นานขนาดนี้
จริงๆ แบรนด์ Chloé เป็นแบรนด์ที่ timeless เขามีอายุมากว่า
ค่ะ
62 ปีแล้วอะครับ
ค่ะ
แต่ว่าในแต่ละดีไซเนอร์ที่ผ่านมาเนี่ยเขาจะไม่ได้แบบ ไม่ว่าจะเป็นคาร์ล ลาเกอร์เฟลที่ตอนนี้ทำแบบแบรนด์ Chanel อยู่หรืออะไรอย่างเงี้ยทุกคนคือไม่เคยใส่ลายเซ็นของตัวเอง
ค่ะ
หรืออะไรต่างๆ นานาเข้าไปในแบรนด์ Chloé เพราะว่าความเป็นผู้หญิง Chloé เนี่ยมันคือผู้หญิงปารีสเป็น Parisian girl จริง
อืม
ๆเป็นเรื่องของความเก๋เก๋เท่านั้นเรียบหรู
ค่ะ ค่ะ อืม
นะฮะไม่ได้มีใส่detail กระโหวกกระวากหรือตะโกนอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น ความอมตะความคลาสสิกตรงเนี้ยมันอยู่ยาวมันอยู่นานมามากกว่าความเรียบหรูอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม ค่ะคือคลาสสิกก็เลยอยู่ในคงทนตลอดกาลแล้ววันนี้เรียกได้ว่าการกลับมาอีกครั้งของ Chloé เนี่ยทำไมถึงเลือกที่แบบ The Emporium ล่ะคะ
คือ The Emporium อะครับเป็น mall ที่เพิ่ง renovate ใหม่
ค่ะ
นะฮะตอนที่ mall เขาจะ renovate เนี่ยเขาก็ได้มาคุยกับทางทีมเราว่าแบบเอ้ยทางบริษัท Elis เนี่ยมีแบรนด์อะไรที่จะแบบร่วม congratulations กับการ renovate ตรงนี้หรือเปล่า
อา
เรานึกถึงแบรนด์แรกคือแบรนด์
ค่ะ
Chloé
อา
คือแบรนด์ Chloé เนี่ย คุณเอดานายอะครับเจ้านายโด่งเนี่ยคือเขามีการคุยมานานมากแล้วล่ะ
ค่ะ
ว่าเกี่ยวกับว่าเออเราอยากเอาแบรนด์
ค่ะ
Chloé เข้ามาทำ
ค่ะ
นะฮะก็พอประจวบเหมาะทุกอย่างเวลาพอดี ในความที่แบบ Emporium Revamp พอดี แล้วก็ความเป็นจุดศูนย์กลางของเส้นสุขุมวิทเรื่องแฟชั่นอะไรเงี้ยเราก็คิดว่ากลุ่มลูกค้าที่มาเดิน Emporium อ่ะต้องเข้าใจ aesthetic ของ
อืม
Chloé
อืม
แน่นอน
ลูกค้าที่มาในงานในวันนี้เนี่ยทุกคนเนี่ยก็มีเรียกว่าสิทธิพิเศษเฉพาะวันนี้เท่านั้นด้วย
ใช่ครับ
ค่ะใครมาก็มีสิทธิพิเศษทุกคน
ก็วันนี้ ใช่วันนี้ก็หลักๆเลยทุกคนได้มาไขหีบตัว Treasure Box
อา
Surprise ตรงเนี้ยเอาเป็นว่าเราใจป้ำอ่ะแจกของไซส์จริงน้ำหอมอะไรอย่างเงี้ยกันอย่างเต็มที่คือเหมือนเป็น
ค่ะ
Chloé Surprise
ค่ะ
ขอบคุณลูกค้าทุกคนขอบคุณแฟนตัวจริงของ Chloé ที่แบบ
ค่ะ
พอเรากลับมาก็ยังไม่ทิ้งกัน
อา
ก็เข้ามาร่วมแบบสังสรรค์ร่วมอะไรกันตรงนี้
ค่ะ
ก็เห็นทุกคนทุกคน happy กลับไปแล้วโอเคละ
ขอบคุณมากๆเลยนะที่ชวนรายการตะลุยปาร์ตี้มาแต่ว่าของเก๋เนี่ยพี่เก๋ไม่เป็นไรพี่เก๋เสียสละพี่เก๋ไม่ไขแล้วกัน Chloé เดี๋ยวพี่เก๋ขอกระโปรงตัวนี้กลับบ้านนะ
อุ้ย
อุ๊ยเลยอุ๊ยอะขอแค่กระโปรงเองอะ
เอา กุญแจสามดอกไขสามรอบได้เลยฮะ
ขอบคุณเอมากนะคะ
ครับขอบคุณครับพี่เก๋
ขอบคุณครับ และนี่แหละความเอกลักษณ์ของแบบแบรนด์ Chloé นะคะก็จะแบบใส่ใจ detail เล็กๆน้อยๆนะคะศัพท์วัยรุ่นใช่ไหมฟุ้งฟิงมุ้งมิ้งอะไรเนี่ยเห็นไหมคะก็จะมี detail ว่าการใส่แบบว่า คือเขาบอกว่าเสื้อผ้าของเขาเนี่ยซื้อไปแล้วชิ้นหนึ่งเนี่ยคลาสสิกตลอดกาลเก๋ใส่ก่อนใครเก๋ใส่สีดำใช่ไหมคะ นี่สีครีม เขาก็จะมี detail อันนี้เก๋มากคุณผู้ชมค่ะ ซื้อหนึ่งเหมือนได้สาม กระเป๋าแบบนี้น่ารักๆนี่เห็นไหมนี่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 ไง นี่ กระเป๋าแบบว่า cross body ของเขานะคะเขาจะมีชื่อรุ่นนะ เอออันนี้น่ารักนะนี่คลาสสิกนะอันนี้น่ารัก ชิ้นน้ำหอมน่ารักมาก ๆ เลยอ่ะ Love Story ของเขาดูเป็น feminine มากจริงนะคะคุณผู้ชมค่ะ และทั้งหมดนี้แหละค่ะคือการกลับมาอีกครั้งกับแบรนด์ Chloé ในประเทศไทยของเรานะเพราะฉะนั้นเนี่ยสาว feminine ที่รักความคลาสสิกตลอดกาลหรือว่า timeless fashion แบบนี้แล้วก็พลาดไม่ได้เลยนะที่ The Emporium แห่งนี้กับ Shop Chloé นะคะที่ชั้น M นั่นเองแหละค่ะวันนี้เก๋ขอเวลาไปช้อปปิ้งก่อนแล้วกันนะคะเพราะเขาบอกวันนี้เนี่ยราคาพิเศษสำหรับคนที่มาร่วมงานเท่านั้นเลยล่ะค่ะวันนี้ขอบคุณเสื้อผ้าเก๋สวยๆแบบนี้คอลเลคชันล่าสุดนะคะกับ Chloé ด้วยนะคะเพราะว่าเก๋และรายการตะลุยปาร์ตี้ได้ใหม่โอกาสหน้าวันนี้เก๋ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ